ようこそ。
เอ็งอยากเติม Valorant Point ไหมนี่เลย Clever Pay เขาเปิดเว็บไซต์ให้พวกเองสามารถเติมโค้ดด้วยตัวเองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมโปรฉลองเปิดเว็บไซต์ แค่นั้นยังไม่พอใส่โค้ด JEDDOO ได้ส่วนลดเพิ่มอีกตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ทันทีแบบไม่มีขั้นต่ำ จะเปย์ให้ตัวเองหรือจะเปย์ให้สาวก็คุ้มเพราะเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มารีวิวเมาส์เจ้าตัว Dragonfly F1 moba ที่ผมได้มาเนี่ยเมื่อประมาณถ้านับจากคลิปที่รีวิวเจ้าเมาส์ตัวนี้ไปก็ประมาณ สอง เดือนกว่าเห็นจะได้แล้ว แต่ว่าอายุการใช้งานจริงๆของเจ้าเมาส์ตัวนี้มันไม่ได้ถึง สอง เดือนหรอกครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้ใช้งานมันแบบว่าหนักอะไรขนาดนั้นด้วย วันนี้ก็จะมารีวิวแบบคร่าวๆสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่าหลังจากที่ใช้มาเป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง เดือนกว่า หรืออาจจะ สอง เดือนเนี่ยครับก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรที่มันน่าหงุดหงิดใจนะครับสำหรับเจ้าเมาส์ตัวนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องสวิตช์ที่ลองใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของการเบิ้ลหรือว่าในเรื่องของการแบบบุ๋มลงไปจนกดไม่ได้จนมันพังอะไรเงี้ยทุกปุ่มเลยที่อยู่บนเมาส์อะครับคลิกซ้ายคลิกขวา แล้วก็เมาส์ด้านข้างอีกสองปุ่มเนี่ยตอนนี้คือที่ใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์ครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็น polling rate สี่พัน เฮิร์ตซ์ใช้อยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับผมสำหรับปัญหาของเจ้าตัว F1 MOBA ที่ใช้งานตอนนี้หลักๆเลยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใช้งานหมดไว เวลาเราเปิดใช้เจ้าตัวสัญญาณ โฟร์ เค เฮิร์ตซ์ นะครับจะหมดไว
เป็นพิเศษเลย
ก็คือเวลาผมเล่นเล่นเกมเนี่ยสมมติ stream สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงตีไปคร่าวๆเลยก็ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะกินแบตไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละครับแต่ถ้าเล่นนานกว่านี้เล่นทั้งวันอันนี้ผมไม่ไม่รู้เลยว่ามันจะลดไปประมาณเท่าไหร่แต่อันนี้ก็คือเป็นเฉลี่ยคร่าวๆนะครับเวลาผมเล่นเกมเสร็จเนี่ยมันก็จะลดอยู่คร่าวๆต่อวันก็ประมาณนี้แหละครับ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าหมดไวไหมก็ก็หมดไวนะครับในระดับหนึ่งแต่เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าถ้าเราใช้งานเจ้าตัวสัญญาณ โฟร์ เค เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันจะทำให้แบตเราเนี่ยลดลงไวกว่าปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่รับได้ครับรับได้ผมเน้นเน้นคุณภาพไงเออคือผมเน้นคุณภาพผมไม่ได้มานั่งห่วงแบตอยู่แล้ว ต่อมาก็จะพูดในเรื่องของรูปทรงนะครับผมผมเป็นคนที่เล่นเมาส์ทรง balance มาก็นานแล้วตั้งแต่ตัว G Pro Superlight นะครับก็เป็น main หลักเลยแต่ก่อนก็โอเคอยู่นะครับสำหรับ G Pro Superlight แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยครับเมาส์มันเบิ้ลครับเมาส์มันเบิ้ลแล้วรู้สึกว่าเซ็นเซอร์ใช้ใช้ไปมันมันเอ่อด้วยแล้วทีเนี้ยประจวบเหมาะเลยว่าไอ้เมาส์ตัวนี้มาแล้วมันเป็นที่ค่อนข้างน่าสนใจนะตอนนั้นอยากลองตัวที่เป็นสัญญาณ โฟร์ เค เฮิร์ตซ์ พอดีก็เลยจัดตัวนี้มาแบบไม่ลังเล พอซื้อมาแล้วเนี่ยคุณภาพมันโอเคครับกลับมาเรื่องรูปทรงต่อรูปทรงเมาส์เนี่ยครับก็คือเวลาเราจับไปเนี่ยมันอาจจะ เล็กกว่าตัว Superlight หน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้จับลำบากขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าไอ้รูปทรงของเจ้าตัว F1 MOBA ตอนนี้โคตรอยากเข้ามือเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ก็ยกให้เป็นเมาส์หลักณปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเจ้าตัว vgn dragonfly นะครับผม F1 moba ตัวนี้สำหรับคลิปนี้รีวิวคร่าวๆสั้นๆหลังการใช้งานมาเป็นเดือนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ต่อไปจนจบเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าผมมีโค้ดพิเศษเอาไว้ฝึกข้อมือยามว่างทิ้งไว้ให้ในคลิปแต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามันอยู่ช่วงไหนถ้าผู้ชมลองไปดูเอาเองรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับโค้ดนี้ก็อย่าลืมดูให้จบกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ได้โค้ดไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม Enjoy กับคลิปที่เหลือครับผม
Out of my way.
Eighty less.
One enemy remaining.
Wow.
Last player standing.
Wait, wait.
One enemy remaining.
To dust.
One enemy remaining. Spike down A.
Shadows traveling.
Very, very well, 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 play Omen.
Spike is A.
Blinding. Blind. Dead.
Spike down C. One enemy remaining.
Right here.
Nine.
Okay.
Got One.
nice.
Hawk out. Your creations were too primitive.
Elbow, elbow.
Hey, raise low. Raise one H P. Omen on side also.
Perfect.
Raise low elbow. Nice.
Wait, you guys gotta go.
Raise on the staircase, I think. Raise on your left.
Oh, you just.
Oh. Nature girl down. One down.
One elbow.
Spike down B.
Last one elbow.
One enemy remaining.
maybe.
Oh, never mind. Placing alarm bot. Hawk out. Okay.
ตี
T P T P T P T P.
อะไรของมัน
I think help.
Perfect accuracy.
Ah. One enemy remaining.
โอ้โหเอาแล้วมึงไม่ไปช่วยเพื่อนวะปล่อยมันเล่นอยู่คนเดียว
Blocking vision.
สกายโกสกาย
Last player standing. One enemy remaining.
Got three.
Can T P.
Initiated.
Clutch.
Cypher B.
You disappoint my old friend.
Middle.
Kill. Still in sight.
Gun here.
Catcher.
One enemy remaining.
ไม่มันไม่อันติวะทำติ one more in one more in.
Spike down A.
อันนี้ไง
One enemy remaining.
ขวาขวา
Behind you. Un under.
Spike planted.
Right here, right here.
Behind smoke.
Out of charges. Last player standing. One enemy remaining.
Hey.
เกม
Spike down A.
เกมไม่
One enemy remaining.
ไม่ใช่
Cutting their vision. Spike is A. Thrifty. Still in sight. Still in sight.
Two more. Yes, stack.
Blocking sight.
Can you wall out?
One enemy remaining.
On stair.
Stairs, stairs, stairs.
Long.
ก่อนจากกันไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเปิดแจ้งเตือนเปิดกระดิ่งกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย